สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะซิมาต่อ กันกับคลิปเมื่อวานนี้เนาะ คลิปเมื่อวานนี้มันยาวเนี่ยก็เลยซิมาเว่า คลิปวันนี้เนาะจ้ะซิยาวคือเก่าหั่นละแต่จะพูดเกี่ยวกับชีวิตตัวเองเนาะจ้ะเนาะ ได้โอวัลตินเมื่อวานเนี่ยเด็กน้อยซื้อเค้กมาให้พ่อใหญ่เป่าตอนเย็นแล้วเขาก็เลยซื้ออันเนี้ยพิซซ่ามาให้เน็ต แม่ก็เลยว่าสิกินตอนเช้า เมื่อวานนี่ เขา กินเค้กกันแล้วนัทกินข้าวไปแล้วมันก็เลยอิ่ม เลยว่าไว้กินกับโอวัลตินตอนเช้านี่แหละ ซิเว้าอีหยังตี ก็เกี่ยวกับชีวิตประจำวันเน็ตนี่แหละ เออการอยู่การกินการวางแผนอนาคตพี่น้อง ตอนนี้นะ เศรษฐกิจเนาะ ทั่วโลกแหละโดนผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็น อะไรอะโควิดอืมสงครามยู ยูเคบ่โน่นนี่นั่นทำให้อาหารการกินการบริโภคปรับตัวขึ้นสูงเนาะ ไม่ว่าอยู่ไหนช่วงนี้นะ เศรษฐกิจข้าวของแพง อืมค่าครองชีพแพงแต่เงินเดือนไม่ขึ้น เจอกันทุกทุกที่ ประเทศไทยมีข้อดีข้อเสียไหมมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียทุกประเทศมีข้อดีข้อเสีย ประเทศไทยข้อเสียก็คือการ เงินยังชีพเนาะเงินยังชีพของของผู้สูงอายุน่ะ ถ้าหากไม่ได้ทำงานราชการหรือว่าไม่ได้รับ บำเหน็จบำนาญจากรัฐบาลน่ะของหลวงน่ะก็ได้แค่หกร้อยเนาะจ้ะ แล้วก็มีบัตรอะไรอ่ะ บัตรที่เขา ให้ไปกดซื้อของน่ะทุกเดือนทุกเดือนน่ะ ตอนนี้แม่เน็ตได้เจ็ดร้อยแล้วมั้งเมื่อก่อนแค่สามร้อยหนึ่งบัตรประชารัฐอะไรน่ะที่ไปกดของ ได้นะแม่แต่แลกเงินไม่ได้ คนไทย ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะได้แค่นี้เลยจ้ะนั่นแม่นบ่ล่ะและแม่เน็ตก็มีเงินอสม บวกเข้ามาอีกนิดนึง รวมแล้วแกก็ ของแกนะไม่เกี่ยวกับพ่อใหญ่ ตกอยู่ที่ อ่า เกือบสองพัน นอกจากเงินผู้เฒ่าหกร้อยแล้วก็เงินอสมของแกเดือนละพันสองหรือพันสามนี่แหละมันบวกกับเงินผู้เฒ่าก็สองพัน นั่นก็ถือว่าแกแกก็อยู่ได้เพราะว่าแกมีบัตรประชารัฐที่ไปกดเอาของนะพี่น้องไม่ได้ ไม่ได้แลกเงินสดนะไปกดเอาน้ำมงน้ำมันน้ำปรุงน้ำปลาเดือนละเจ็ดร้อยแกก็ไปจังซี่ล่ะ อันเงินผู้เฒ่ากับเงินอสมของแกแกก็เอาไว้ซื้อข้าวซื้อนู่นซื้อนี่แล้วแฟนแกก็ทำงานด้วยเอา แกก็เก็บขี้เหนียวคืออย่างนี้ เงินเดือนแกแทบไม่ได้แตะหรอก พ่อใหญ่ก็ส่งไปให้อีก ทุกเดือนทุกเดือน แต่ถามว่าถ้าไม่มีพ่อใหญ่ เนสสามารถดูแลแม่ได้ไหมก็ได้เพราะว่า แกก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนสองเดือนไอ้สองพันน่ะแกสามารถอยู่ บ้านนอกได้เพราะว่าเราไม่มีหนี้มีสิน แต่ซื้อข้าวกิน น่ะมันก็เสียตรงนี้อีกเราไม่มีนาทำแต่เราต้องซื้อข้าวกินโลละ อะไรอ่ะหกเจ็ดสิบเราก็ต้องซื้อเพราะเราไม่มีนาทำคนมีหน้ามันก็เสียไปอีกอย่างหนึ่งคือลงทุน แต่ไม่ได้ซื้อข้าวกิน ถ้าให้มองกลับกันน่ะทุกชีวิตมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันจะเอาดีอย่างเดียวน่ะไม่ได้หรอก พี่เน็ตยิ่งปลูกยางพารา เนาะเมื่อก่อนนี้ราคาดีดีเดี๋ยวนี้นะโลละเก้าบาทสามบาท น่าถึงบอกชีวิตมนุษย์น่ะมันไม่มีอะไรดี perfect ทุกอย่าง เขายิ่งมีหนี้มีสินตัว งวดรถ อืมบัตรอีองอีชออชงออช้อย พี่ชายเน็ตเหมือนกัน แน่ถึงบอกคนเราอ่ะ มันมีปัญหาชีวิต ด้านดีและด้านร้ายเหมือนกันหมดแต่ว่าทำไมเขาถึงอยู่ได้ เพราะเขาสู้ไม่ถอย เน็ตมาได้พ่อใหญ่เน็ตก็ไม่ได้คิดว่าชีวิตเน็ตดีกว่าคนอื่นนะ คนที่มีสามีเป็นคนไทยนะ อู้เขาชีวิตดีกว่าเราอีก เยอะ แต่เขาไม่ได้มาอวดแต่เขาไม่ได้ออกมาพูดแค่นั้นเองไม่ใช่ว่า คนที่มีสามีฝรั่งจะดี หมดทุกอย่าง บางคนได้สามีคนไทยนะ ดีกว่าสามีฝรั่งอีกมันก็มี ฝรั่งก็ใช่ว่าเป็นเทวดา จะมาดีกว่าผู้ชายไทยสักทุกอย่างไม่ใช่ เพราะใหญ่ยังบอกเลยมันเหมือนกันหมดแหละผู้ชายทุกประเทศแหละทุกที่แหละมันมีดีไม่ดี มีจนมีรวยมีความรับผิดชอบหรือไม่มีความรับผิดชอบ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเจอแบบไหน เหมือนคนไทยแหละ เราจะเจอคนดีไม่ดีเราจะเจอคนที่เขารับผิดชอบหรือไม่รับผิดชอบ เราจะเจอคนที่เขารู้จักเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือไม่เป็นหัวหน้าครอบครัวมันก็แล้วแต่เฮาจะเจอหรือว่าเป็นบุญเป็นกรรม ฉะนั้นผู้ผู้ชายฝรั่งก็เหมือนกัน แนทถึงบอกชีวิตแนทน่ะไม่ได้มีปัญหาอะไร เรื่องการดำรงชีพจะมีปัญหาก็คือการไม่มี พาหนะที่ สามารถไปทั้งครอบครัวได้เวลาฝนตกฝนลงก็คือรถใหญ่นะพี่น้องนั่นแหละแนทติดตรงนี้ตรงเดียว นอกนั้นน่ะแนทไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะทำไม เพราะว่า เรา แจ้งเจตนา อย่างชัดเจนแล้วว่าชีวิตเราถึงจะมีสามีฝรั่งเราก็ไม่สามารถไปสปอนเซอร์สปอนเซอร์ชีวิตคนอื่นได้เด้อแนทก็บอกไปเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นใครก็แล้วแต่ เราไม่สามารถไปดูแลชีวิตคนอื่นได้ เพราะว่าเขาก็ทำงานเขาก็หาเงินถ้าเขาไม่ทำงานเงินก็ไม่มาต่อให้เขามีธุรกิจก็จริงถ้าหากเขาไม่สานต่อธุรกิจให้เดินหน้าน่ะเขาจะเอาเงินไหนเรามาลงทุนเอาเงินไหนเราไปต่อธุรกิจให้มันสร้างผลกำไรให้เขาฉะนั้นอย่าคิดว่าฉันมีผัวฝรั่ง สามารถยื่นมือยื่นไม้ไปช่วยผู้นั้นผู้นี้ได้เด้อ บ่ได้ เออถ้าบอกว่า ซื้อของส่งให้หลาน ได้ไหมได้ถ้าเป็นเป็นของน่ะซื้อให้ได้แต่อย่าขอเงินเน็ตว่า ขอร้องล่ะถ้าเห็นว่าเรายังเป็นพี่น้องกันอย่าเว่าเรื่องเงินอย่าขอเงิน แต่ถ้าขอซื้อของเออวันเกิดหลานเด้อดูนี่นั่นเสื้อผงเสื้อผ้าลงตรงรองเท้าตุ๊กตาเน็ตส่งให้ได้ เน็ตบอกเขาอย่างชัดเจนอยู่แล้วนี่แหละมันเลยทำให้ว่า เน็ตจะไม่มีปัญหาตรงนี้ มีปัญหาก็ตรงพาหนะ แล้วเป็นอย่างคือบ่ดาวเป็นอย่างคือบ่ไปเอาออก การไปดาวไปเอาออกนะพี่น้องมันได้ มันได้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ แต่เฮาสิมากัดกุ้มกับค่างวดอีกได้บัด อืม แล้วเราจะอยู่กับเขาได้ตลอดไปไหม ถ้าหากเราผ่อนไปผ่อนไปสี่ห้าปีเราทะเลาะกับเขาอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยนะอนาคตมันเป็นยังไงต่อให้เขาให้เงินเดือน ให้อะไรก็แล้วแต่ถ้าหากอยู่ๆแล้วมาตัดปุ๊บลงอย่างเงี้ย เราบอกได้เหรอว่าเราจะตั้งรับทัน เออ ต่อให้เราเซฟยังไงก็ตามเงินที่นี่ปวดหัวปวดขมับ ไหนจะงวดรถไหนจะค่าลูกไปโรงเรียนไหนจะค่าโน่นค่านี่จากไม่เป็นหนี้ก็จะเป็นหนี้ขึ้นมาได้บัดเนี่ย จากจะไม่ปวดหัวก็จะปวดหัวขึ้นมาเดี๋ยว นี่แหละ มันก็มี ให้คิด หลายทาง ถ้าหากมีแล้วอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อย่ามีเอาที่เรามีดีกว่าเน็ตบอกตัวเองแค่นั้นแหละ พ่อใหญ่ ไปซ่อมกล่อง ไวไฟ ให้หมูมาแล้วมั้ง เออไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่นะ อีกอย่างตัดปัญหาเรื่องลูกเน็ตออกไปได้เลย ทำไมถึงว่าตัดปัญหาเรื่องลูกออกไปได้เลยเพราะเน็ตสอนเขาตลอด บอกเขาตลอด คนเฮาต้องมีความคิดเป็นของตัวเองต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองใหญ่แล้วโตแล้วจะทำอะไรก็ได้ แต่ต้อง พึ่งพาตัวเองให้ได้ อย่ามาพึ่งพาพ่อกับแม่ ตอนเด็กเกิดออกมาแม่อาบน้ำให้แม่ทาแป้งให้ แม่จับเธอนั่ง แม่สอนให้เธอหัดทรงโต คือการนั่งเด็กๆเวลา สี่ห้าเดือนเอาแม่พยายามช่วยเธอพลิกตัวเอาพลิกตัวก่อนเนาะเด็กเกิดมาแม่นบอ แรกเริ่มเลย เราต้องช่วยลูกในการพลิกตัว พลิกตัวคว่ำมันพี่น้องอ่ะพอเขาคว่ำได้ เราก็ดูการพัฒนาคือเขาผงกตัวขึ้นคอขึ้นมา เริ่มที่จะ ชักอะไรล่ะคานใช่ไหม นั่นแหละ แม่พยายามที่จะพยุงให้เธอพลิกตัวจากนั้นแม่ก็ดู ความพัฒนาของเธอคือเธอยกหัวขึ้นเตรียมที่จะคานไปข้างหน้าแม่ก็นั่งลุ้น ว่าลูกจะคานได้เมื่อไหร่พอคานได้แล้วเธอไปได้กี่ก้าวนี่คือการ พยุงของแม่ จากเธอตัวเล็กๆพอเธอคานได้เธอหัดนั่งแม่ก็พยุงให้เธอทรงตัวนั่งให้ได้ พอเธอนั่งได้ เธอก็อยากจะลุกขึ้นยืนเดินการที่เธอจะเดินแม่ก็ต้องยื่นมือเข้าไปประคองให้เธอพยุงตัวลุกขึ้นแล้วก้าวหัดเดินเตาะแตะเตาะแตะ นั่นคือการ พยุงของแม่ จากเด็กน้อยสู่วัยรุ่นแม่ก็พยายามสอนเอออันไหนดีอันไหนไม่ดีคิดเอาแต่ถ้า ดูเธอออกนอกลู่นอกทางแม่ก็ต้องดึงเธอมาจะด้วยแบบไหนอันนั้นเธอก็ต้อง พิจารณาเอาว่าเธอไปไกลหรือใกล้การที่แม่ด่าแม่ดุหรือแม่ตีตีเพราะอยากให้เธอจำตีเพราะอยากให้เธอมีสติไม่ได้ตีแบบทำโทษให้เธอล้มให้เธอตาย ถ้าหากเธอกลับมาเร็วเธอมีสติเธอคิดได้เธอหยุดแม่ก็ไม่มี การไปด่าซ้ำๆหรอกแนทก็บอกลูกไปอย่างนี้ จนทุกวันนี้ แนทจะไม่ค่อยได้ ทำโทษลูกเท่าไหร่ เพราะว่าเขารู้แล้วแหละว่าที่ผ่านมานะแนทบอกเขาทุกวันทุกวัน เมื่อก่อนนี่ช่วงอายุสิบสาม สิบสาม สิบสอง สิบสามน้องทายจะ ฝ่ายอะไรสับสน เพราะว่าอยู่กับยายก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ไปอยู่กับยาย ไปโรงเรียนที่ บ้านเหล่าหนองยางคุณครูที่ฝึกสอน เขาจะเป็น แบบอะไรอะยอยอเด็กน้อยยอโดยไม่รู้สาเหตุว่าเออ สมควรไม่สมควรคือยอปั้น เพิ่มพลังให้เขา เด็กน้อยเวลามีคนมาพูดมายอดากมันก็ เออขึ้นเออขึ้น คือทะนงโตคือไม่มองความผิดของตัวเองมันคิดแต่ว่าตัวเองถูกถูกถูกพอเขาย้ายมาอยู่กับ Net น้องทายเลยเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่ พูดง่ายๆคือทะเยอทะยาน มีความคิดของตัวเองใหญ่เกินอายุ เน็ตต้องกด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 เขาลงมายากเลยพี่น้องบอกเลยช่วงนั้นเน็ตเหนื่อย กว่าน้องทายจะมาเป็นได้ขนาดเนี้ยใช้เวลาประมาณปีกว่า กว่าเขาจะเปิด เปิดโลกเปิดให้เน็ตเข้าไปถึงตัวเขาอะ เพราะเป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูงอีหลี จนเน็ตบางครั้งเหนื่อยพ่อใหญ่ต้องมากอดเน็ตร้องไห้ ร้องไห้ไม่รู้จะทำยังไงปวดหัว พ่อใหญ่ต้องมา คอยพูดกับน้องทายให้ เอออย่างนั้นอย่างนี้นะทายนะ คือช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่เน็ตหนัก แต่น้องฝนไม่มี น้องทายพอมาเข้าวัยสิบสามเขาเริ่ม มีความคิดเป็นวัยรุ่น เริ่มสนใจเพศตรงข้ามว่าเน็ตว่าจังซี่ล่ะ เออ มีเริ่มคุยกับเพื่อนที่ไม่ใช่เพศเดียวกัน เน็ตก็เลยมันไม่ใช่นะลูกนะ การคบเพื่อนแม่ไม่ว่าแต่คบแค่เป็นเพื่อน ชีวิตของเราน่ะมันยังมีอะไรที่น่าค้นคว้าอีกเยอะ ถ้าหากเรามามี อะไรผิดพลาดตอนนี้อ่ะ ชีวิตของลูกดับ มันไปต่อไม่ได้ ยิ่งมามีลูกอ่อนด้วยเน็ตพูดกับเขาตรงๆเลยเรื่องเพศสัมพงสัมพันธ์เออป้องกันยังไงอย่างโน่นอย่างนี้ อย่าคิดว่า ไม่สมควรเว้าเด้อเด็กอายุไฮรัดนี่ อันนี้แล้วแต่คนที่จะสั่งสอนลูกแต่เน็ตพูดหมด เธอสิไปมีอีหยังกับไผเธอต้องป้องกันตัว ชีวิตของเธออย่าให้มันมาหยุดแค่นี้ ชีวิตของเธอนะมันยังไปได้อีกไกล อย่าคิดสนุกโดยที่ไม่รู้จักระวังตัว ผู้ชายเขามาทำให้เธอท้องน่ะเขาไม่ได้มารับผิดชอบนะ เขาฉีกดากหนี เธอก็นั่งรับผิดชอบชีวิตของลูกเธอไปฉันไม่รับผิดชอบนะ อย่าคิดว่าแม่มีผัวฝรั่งท้องมาแล้วโยนแบะให้แม่และตัวเองไปละล้าไม่ได้ เธอทำผิดเธอพลาดเธอต้องรับชะตากรรมของเธอเองลูกเน็ตจะบอกอย่างนี้ตลอดเขาก็เลยจะไม่ค่อย โฟกัสอะไรที่ไม่ถึงเวลานี่แหละถ้าหากเราพูดกับเขาตรงๆพูดกับเขาแบบ ตรงประเด็นเลยเด็กก็จะรู้ว่าเอออันไหนควรอันไหนไม่สมควรถ้าหากมัวแต่ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเขาพลาดขึ้นมาเขาเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาเขาคิดว่าเขาทำถูกคิดว่าเขา อะไรแก้ปัญหาไม่ได้แล้วชีวิตของเขาล่ะ ทั้งชีวิตเขาก็ต้องมานั่งไกวเปลูกอ่อน ไปไหนก็ไปไม่ได้เพื่อนเขาไปเที่ยวนู่นน่ะสนุกสนานตัวเองต้องนั่งไกวเปลูก เน็ตจะพูดโดยหลักความจริง แล้วเน็ตบอกเศรษฐกิจไทยตอนนี้ เธอมีลูกเมื่อพร้อม เด็กเกิดมาเดี๋ยวนี้กินเงินจักแพมเพอร์จักนมผง จักนมอ่าแคลเซียมโน่นนี่น่ะอีปาถะ นมแม่ไม่มีประโยชน์สำหรับเด็กแล้วไม่เหมือนสมัยก่อน เน็ตบอกคิดให้ดี สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเรียน เรียนให้สูงที่สุดจบมามีงานทำที่ดี มีเงินเดือนที่ดี เธอจะทำอะไรต่อไปจัดลูกไปจะไปเที่ยวไหนจัดลูก นะมันก็ยังไม่สาย อย่างมากสุดน้องทายจะจบตอนอายุยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปี ปริญญาโท สายเอกอังกฤษ ได้เข้าไปทำราชการคุณครู เออมีงานทำที่ดีแล้วจัดเลยลูกอยากทำอะไรชีวิตมึงแล้ว น้องฝน ไม่เกินยี่สิบสี่ปี จบ ถ้าเขาไม่จบที่เมืองไทยเขาอยากไปต่างประเทศพ่อใหญ่สนับสนุนเต็มที่คลิปนี้เน็ตพูดเกี่ยวกับชีวิตของครอบครัวเน็ตเด้อถ้าใครว่าเน็ตอวดอ้างก็แล้วแต่ นะ เน็ตถึงไม่ค่อยสนใจชีวิตของเน็ตเท่าไหร่เพราะเน็ตอยู่แค่นี้เน็ตมีความสุข ถึงจะบ้านเช่าไม่มีรถยนต์มีรถขี่ เมงกะไซ เน็ตมีความสุขแต่ทีนี้จะมาพูดเรื่องการวางแผนชีวิตลูกก็อย่าว่าอวดกันเด้อ เขาก็ แค่ยี่สิบห้าปีแหละเพราะเขาเรียนสายบริหารธุรกิจ สันตพล เน็ตไปอ่านแล้วเขาไม่เกินนี้ จบมาเขาจะไปเป็นผู้จัดการธนาคารเหรอแล้วเขาจะไปเป็นผู้จัดการตลาดนู่นนี่นั่นแล้วแต่ เน็ตบอกจัดเลยนอกจากนั้นชีวิตของเธอเป็นของเธอแล้ว อยากเที่ยวเที่ยวอยากทำอะไรทำมันสายไหมไม่สาย ยี่สิบห้า ยี่สิบหกไม่สาย จะไปแต่งงานตอนไหน ไม่ว่าแต่อย่ามีลูก มีลูกตอนอายุสามสิบอย่าให้เกินสามสิบไม่สายคนเดียวพอเพราะเด็กมันกินเงิน มันไม่เหมือนสมัยโบราณเด้ต้มเผือกแล้วนั่งกินกัน หัวเดียวสี่ห้าคน เดี๋ยวนี้นะ มันสิเอาบ่ละมันสิซัดใส่หน้าผากเธอน่ะ เด็กน้อย เมื่อก่อนนี่อะไรนะน้ำซาวข้าวใช่ไหมเวลาหุงข้าวเราจะใช้ลิ้นใช่ไหมไม่มีอะไรกิน คนคนใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่ถ้วยใครถ้วยมันนั่งซดเอาสมัยนี้ไปให้มันเบิ่งดูมันสิซดบ่ละเด็กน้อยเน็ตว่า ทำไมเข้าเซเว่น ทายเขาฟัง นี่แหละคือการสั่งสอนของเน็ตเน็ตจะบอกลูกแบบนี้ เอาชีวิตตัวเองให้สุดให้สนุกสุดเหวี่ยงก่อนค่อยมาคิดการมีครอบครัว แต่งงานได้มีได้สามีแต่อย่ามีลูก ถ้าหากว่าเออพร้อม หน้าที่การงานสองคนแข็งแล้วโอเคแล้วมีสักคนนึง อย่าไปมีหลายลูก มีเยอะ มันก็ บอกไม่ได้หรอกว่าเขาจะดีไม่ดีคนเรานะมีคนเดียวบางทีเปี้ยง ดีแจ็คพอตมีห้าหกคนบางทีไม่ดีสักคนนึง นั่นเลยบอกจะเอามาทำไม ให้สร้างภาระตัวเอง ถ้าอยากได้เออหญิงคนชายคนอ่ะสองคน อย่าเกินสอง นี่แหละคือความความที่เราใส่ ความคิดให้เด็กน้อย ส่วนตัวเน็ตน่ะ เน็ตไม่ขออะไรมากมายไปกว่านี้หรอก ถ้ามี ก็คือเออได้รถสักคันหนึ่งเพราะว่าเวลาโรงเรียนปิดเราก็สามารถไปโน่นไปนี่ยกครอบครัวไปได้ นี่แหละสิ่งที่เน็ตอยากได้ แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาเน็ตก็ไม่ได้ว่าเออจะเร่งเร้าอะไรขนาดนั้นแต่เราก็มีการพูดการเปยกันอยู่แล้วแหละภายในครอบครัวระหว่างเน็ตกับพ่อใหญ่เน็ตพูด อืมเน็ตพูดไม่ใช่ไม่พูดเย็นมาสี่ห้าโมงเนี่ยเราจะไปนั่งหน้าบ้านเราจะพูดกันเออชีวิตเราจะทำยังไงต่อไปตอนเนี้ยอันนี้อันนั่นเราขาดนี้ขาดนั้นนะ ปรึกษาจ้ะ บางคนไม่รู้ก็ว่าเออเราไม่กระตือรือร้นเราไม่มีการวางแผน นัดกับพ่อใหญ่คุยกันทุกวันว่าเราจะทำยังไงว่าเราจะไปแบบไหน แต่เมื่อเราคุยกันแล้ว เรา อ่านปรึกษากันแล้ว ข้อตกลงของเราน่ะเรารู้กันอยู่สองคนเราไม่จำเป็นต้องมา พูดลงในสื่อออนไลน์โซเชียลทุกอย่าง เพราะว่าพอเราพูดปั๊บคนก็ว่าเออพรุ่งนี้มันต้องมีเมื่ออื่นมันต้องได้ปีนี้มันต้องโน่นนี่นั่นถ้ามันไม่มีเอาอีกแล้วมาโจมตี นอกจาก อีกอย่างชีวิตที่เมืองไทยกับต่างประเทศ ว่าเมืองไทย มีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความไม่สงบสุข ไปเบิ่งประเทศนอก บางประเทศ เขาก็ ไม่ได้มีความสงบสุขเท่าไหร่หรอกแต่ว่าประเพณีบ้านเขานะมันต่างคนต่างอยู่ เขาไม่ได้มาประจาดประประ เขาไม่ได้มาแบบประเจิดประเจ้อเหมือนเมืองไทย เมืองไทยเป็นอย่างตีอีหยังนิดอีหยังหน่อยนินท่ากัน ว่าพื้นกัน อืมจักว่ามันมีความสุขอิ่มกว่ากินข้าวกันหรือเปล่าบุ๊ แต่ประเทศนอกคือเขาอยู่ใครอยู่มันก็เลยทำให้บ้านเมืองเขาดูสงบสุขเพราะเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกันแต่ประเทศไทยนี่ตื่นเช้ามากคอเหิดอยู่จังซี่ล่ะ กำแพงบ้านสูงปานใดก็พยายามเหิดให้มันข้ามกำแพงบ้านเขาพุ่นน่ะ ยิ่งถ้าบ้านไหนมีลูกเขยฝรั่งนี่โอ้ยว่าสัน ยีราฟว่าคอสูงแล้วคนประเภทนี้สูงกว่าคอยีราฟอีก นี่แหละประเทศไทยมันเลยดูวุ่นวาย มันตัด ความอยากรู้อยากเห็นของนิสัยคนไทยไม่ได้แต่ฝรั่งเขาไม่แคร์ขนาดพ่อลูกเขาน่ะ เขายังไม่แคร์กันเลย ถ้าเขาโตแล้วเขาไปใช้ชีวิตใครชีวิตมันเขาจะไม่ค่อยมายุ่งเกี่ยวกันนานๆก็จะมาหาพ่อแม่ทีหนึ่งคนไทยนี่ มาว่าสันมาไม่พอเอาปัญหามาด้วยแม่ เงินบ่พ่อใส่ แม่ยืมเงินแน่ไอ้ประเภทที่จะมาโดยไม่พูดเรื่องเงินบ่มีดอกแต่ฝรั่งเขาไม่ใช่ เขามาหาพ่อแม่เขาน่ะเขาจะมีแต่เออมากินอาหารด้วยกันกินเสร็จแยกย้ายกลับบ้านเขาไม่มีเอาปัญหาในครอบครัวเขามาพูดให้พ่อกับแม่เขาไม่สบายใจ แล้วเขาไม่เคยเข้ามาแล้วเห็นหน้าแม่เงินแน่พ่อเงินแน่ไม่มี ฉะนั้นฝรั่งมันก็มีชีวิตที่อีกแบบหนึ่งคนไทยน่ะก็มีก็ชีวิตอีกแบบหนึ่งอย่าว่าวุ่นวายเลยประเทศไทยน่ะมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายทวดแล้ว กงจักรหมุนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ แต่สมัยนี้มันเป็นสมัยใหม่มันหาเงินง่าย ออนไลน์ อืม อยู่ที่ว่าเด็กน้อยมีความพยายามที่จะทำหรือเปล่าเด็กน้อยเดี๋ยวนี้นะอายุสิบห้า สิบหกเป็นดารา ติ๊กต็อก ไอดอล มีแต่พูดดังๆทำบ้านเองซื้อบ้านเองทำไมไม่เปิดหูเปิดตาดูบ้าง บางคนผู้ใหญ่นะ ยังไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เลยหนุ่นเด็กน้อยเป็นหมอลำ เรียนกศน ออกทำหมอลำ เยอะแยะนะ มันอยู่ที่ว่าเด็กน้อยเขาสรรหาความรู้เข้าตัวเองหรือเปล่า ไปดูสิอันขอเอาชื่อออกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เดี๋ยวนี้เขาทำอะไรได้บ้าง เขาเริ่มจากศูนย์ แล้วน้องอะไรอีก ชื่อน้องอะไร โอ้ย บ้านแพงอ่ะน้องอะไรหมอลำ ลำไยไหทองคงทองคำอย่างเงี้ย เขาทำอะไรเขาก็นี่แหละเขาเริ่มจากศูนย์ จนเดี๋ยวนี้เขา ซื้อบงซื้อบ้านทำงงทำอะไรได้แล้ว
Ciboulette.
มาแล้ว
Lapin. Lapin. Lapin.
ก่อนสิจบเด้อพี่น้องคลิปนี้เนาะมันเริ่มยาวแล้วมีหลายคนถามเนาะว่าเน็ตใช้ครีมอีหยัง หน้าคือใสแท้หรือว่าใช้แอปเน็ตบ่ได้ใช้แอปเด้อพี่น้องเด้อ กล้องสดไอ้กล้องสด กล้องสด อันครีมครีมเซเว่นกระปุกละหกสิบห้าไหมหกสิบห้าบาทแต่ว่าเน็ตซื้อทั้งชุดมันมีครีมหมักตอนเย็นกับครีม เซรั่ม ใช้ตอนเช้าแล้วจะมีสบู่ล้างหน้านอกจากมันจะเป็นชุดของเขา รวมๆแล้วบ่ถึงสองร้อยดอกเพราะว่าหน้าเน็ตน่ะเป็นคนหน้ามันนอกจากใช้ครีมเอียงน่ะบ่ได้ลงมาทุกครีมแล้วมันทำให้หน้าเน็ตน่ะรูขุมขนกว้างแล้วแล้วความมันออกมาจนมาเจอครีมนี่แหละเซเว่นนี่แหละ มันเลย คุมความมันทำให้เน็ตไม่ค่อยมีสิว ก็เลยใช้มาประมาณปีกว่านี่แหละ หน้าก็เลยจะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้แอป หรือว่าตกแต่งภาพเด้อจ้ะเดี๋ยวเนตสิเอามาให้เบิ่งอยู่ หาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปมันเป็นเซรั่มว่านหางจระเข้แต่ครีมตัวหมักน่ะจะทำด้วย ใบอะไรไม่รู้ผสมว่านหางจระเข้แล้วก็สบู่จะมีสบู่หลาย หลายอย่างอยู่ มีทั้งแตงโมนู่นนี่นั่นแต่เน็ตใช้ของว่านหางหมด มันอยู่ที่สภาพผิวหน้า ว่าเราเข้าแบบไหนนอกจากเนาะ เอาล่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีจ้า
Give me a manual, there's not even the, the name of the box on it. Look, it's just say Android T V.
อ๋อ
Go back to him and.
นี่แหละผู้เฒ่า โอ้โอ้